เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ต้องเข้าแล้วล่ะเดี๋ยวเขา
หายใจไม่ออกนะสวัสดีค่ะคุณ
ยัง สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เลย
ไม่เห็นดีใจเหมือนที่เขาทำแบบเราแขกเซอร์ไพรส์อ่ะ
5 4 3 2ตื่นเต้นมากก่อนหน้านี้ไม่ได้เจอกันเลยนะคะเดินเข้ามานะ
เป็นธรรมชาติมากๆ
เป็นธรรมชาติมากๆค่ะ
เป็นธรรมชาติ
คุณเล่นเป็นใครอ่ะ
หนูเล่นเป็นผู้จัดการของนางเอก
ดาราท่านหนึ่ง
แม่พูดอะไรที่หนูไม่ได้พูดนะแม่พูดนะ
เขาเป็นนักร้องท่านหนึ่งเป็นดาราท่าน
ใช
แม
หนึ่ง่โอ่้
ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองนะใช่ไหมปี
ย เนอะ
เนาะ
ทองเนาะเอแคร์
เออ
ทั้งเพลงก็มาเมลอนก็มาวันนี้คุณจะมาทำอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นี่แหละเรามีภารกิจค่ะคุณต้องขาเป็นการทำอาหารของสองคู่รักคุณหมอแล้วก็น้องออมค่ะเอาเป็นว่าน้องเอิญค่ะ
ครับ อ่า
คะ
วันนี้ เราสองคนเนี่ยต้องทำส้มตำให้พี่กินให้ได้
เอาละ
มันคือเมนูส้มตำคู่รักค่ะนี่
อ่า
ยังไงยังไง
แต่ว่ามันมีกติกานิดนึงนะคือต้องปิดมันต้องมีคนหนึ่งปิดตา ทำนะคนปิดตาจะต้องทำ
มันจะไม่เละเทะเหรอ
ไม่เราจะมีคนที่
ภาค
มีเสียงได้ไงจะคอยบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ
แต่ก่อนจะทำอะไรหิวน้ำมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่มีน้ำหน่อยหรอ
คุยกันมาทั้งสองเบรกแล้วคอแห้งกินน้ำกันก่อนไหม
เอาสิ
นี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้เด็กๆ
เอา
อุ๊ยอะไรอ่ะ
มาทางนี้
อย่าบอกนะคะ
มาทางนี้ครับนี่วันนี้มีของมามอบให้อีกแล้ว
จัดมาให้น้องๆอยู่ตรงนี้แล้วครับนะสำหรับไอเทมเก๋ๆที่ตอนนี้แทบทุกบ้านต้องมีครับเครื่องกรองน้ำ Coway รุ่น Neo Plus เครื่องสวยมากดีไซน์มินิมอลเข้ากับทุกบ้านครับวางตรงไหนก็เหมาะกับทุกมุมห้องครับ
เครื่องนี้นะคะเขามีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นและก็น้ำอุณหภูมิห้องนะคะให้เลือกเลยมาพร้อมกับระบบ RO มั่นใจได้เลยนะคะว่าจะได้น้ำดื่มที่สะอาดเรามีหน้าที่แค่ดื่มน้ำอย่างเดียวนอกนั้นโคเวดูแลให้หมดค่ะ
ง่ายๆครับเพียงแค่ Subscribe ครับคุณไม่ต้องจ่ายเงินก้อนเลยนะรายเดือนเริ่มต้นแค่เดือนละ590 บาทครับตลอดระยะสัญญาครับตัวเครื่องจะมีน้องๆโคดี้มาคอยให้บริการดูแลทำความสะอาดเครื่องและเปลี่ยนไส้กรองให้นะครับถ้าเครื่องมีปัญหาก็ดูแลให้ฟรีครับใครที่กำลังมองหาทางเลือกของการดื่มน้ำที่สะอาดต้อง Coway เท่านั้นครับ
และต้องบอกเลยนะครับว่า Coway ครับเป็นแบรนด์เครื่องกรองน้ำคุณภาพครับตอนนี้หลายบ้านให้ความสำคัญกับเครื่องกรองน้ำมากๆไม่ใช่แค่ความประหยัดครับแต่เป็นเรื่องของความสะอาดด้วยเครื่องกรองน้ำ Coway drink ก็ว้าวดูแลก็ว้าวราคาก็ยิ่งว้าววันนี้มอบให้กับน้องออมไปเลย อ้าวตำส้มตำเลยไหม
ตำเลยครับ
ตำเลยไป
เอาละทุกคน
ไม่ตอนนี้ต้องเลือกไงว่าใครจะต้องปิดตา
แล้วจะเลือกยังไงเป่ายิงฉุบค่ะมา
เป่ายิงฉุบ
5 4 3 2
ว้าย
ใครแพ้ใช่ไหม
ใครแพ้โดนปิดตาพี่หลิงหลิงแต่งหน้ามาสวยมากแค่หลับตาเฉยๆได้ปะ
โดนปิดตาเลยอ่ะ
เอามา
อ่ะหยิบชามนี้ขึ้นมาแล้วเธอก็เทลงไปใน
เอ้าเธอไม่ได้ทำน้ำก่อนเหรอ
ตัวคุณน้องเขาก็ทำไม่เป็นใช่ไหม
คือพี่ไอแคร์ทำรายการอาหารนะช่วยหน่อย
พี่พาให้ พี่พาให้หนูใส่พริกแห้งกับกระเทียมก่อน
อยู่ๆเอาหอยไปใส่
เอามาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
จินน่ะ
เอาตามก่อน
กระเทียมก่อน
ไม่มีกระเทียม
ไม่มีกระเทียมเอาน้ำตาลไปน้ำตาลนี่น้ำตาลปี๊บ
กระเทียมไม่มีกระเทียม
อุ้ยใส่เยอะมากเลยเอาหวานเลยเหรอ
น้ำตาล
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอามะนาวบีบมะนาว
เอาน้ำ
แล้วก็อันต่อไปนะคะจะเป็นผงชูค่ะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
ไม่ได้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 
อย่าไปเชื่ออ๋อ
ใส่หมดไม่ได้ใส่หมดไม่ได้
นะ
ตายแล้ว
เฮ้ยทำไมช่วยอ่ะ
อ่ะ
ขี้โกงปะ
เขารักกันเขาช่วยกันได้น่ะ
พี่กิน
ไม่ก็เดี๋ยวน้ำปลาร้ามันกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาเขา
อาร์ตตายแล้วฆ่าตัวตาย อยู่กันตำกันสองคนนะ
ไม่แต่ชอบการกติกาแล้วน้องเขาหลับตาตลอดเลยอะเอ็นดู
เนาะ
เออลิงหลิงก็ดูเป็นคนดีนะ
ดูเป็นคนดี
เออไม่คนโกงเลยอ่ะ
คนดีมากเลยอะ
ทำตาม
เป็นเราเราต้องลืมตาบ้างแล้วนะ
เออ
ใครจะกินมันล่ะ
เฮ้ยแต่กลิ่นมันก็พอได้นะ
อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
แล้วเอาจริงๆนะจะให้ออมเนี่ยแหละชิม
เออ
เห็นนะ
พอเมื่อกี้เราถามว่าชัวร์ไหมที่บอก่ว่าชัวร์
ใช
ชัวร์เนี่ยชัวร์ 100%
อ่ะชิมอ่ะชิมก่อน
อยากเห็นหน้า
แล้วก็เท
เออ
เปิดตาแล้วนะเปิดได้แล้วเลย
เปิดเลยเปิดเลย
ธรรมดาคือออมไม่กินเผ็ดด้วยถูกไหม
ไม่กินเผ็ดเลย
เอแคร์เธอต้องจือปากนะ
เออ
อุ๊ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เป็นไง
ขาดอะไร
โอ้ยหน้าดูหน้าก็รู้
ก็พอได้นะมันแค่
ไม่ได้เลยอ่ะ
มันแค่ไม่อร่อย
ไม่ได้ ไม่ได้
มันเค็ม มันเหมือนขาด
แล้วมันไม่นัว
ก็หนูทำไม่ละลายเลยอ่ะลูก
เชื่อป้าเป็นยำที่เซ็งไวที่สุดในประเทศเลยอะ
ว่า
พอยำปุ๊บเซ็งเลย
เราคุยกันแป๊บหันมาทียำเซ็งแล้วอะ
เกม
เอางี้เดี๋ยวเราชิมกันเราจะได้ไปนั่งคุยกันต่อนะ
เออนั่งคุยกันต่อดีกว่าไป
สิไปเลยไป
ป่า
ตีท้ายครัว